นักเศรษฐศาสตร์ก็เตือนว่าภาษีศุลกากรเหล่านี้อาจนำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อ การชะลอตัวของเศรษฐกิจ และความเสี่ยงต่อภาวะเศรษฐกิจทั่วโลก มีความกังวลว่านโยบายนี้อาจจะกระตุ้นให้เกิดสงครามการค้าระหว่างประเทศ เขาบอกว่าจะทำให้ค่าใช้จ่ายครัวเรือนเพิ่มเนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณ สามพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อปีเลย เยอะมาก เป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างมากนะคะ เมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันยี่สิบห้า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเนี่ยได้ประกาศนโยบายการค้าใหม่ที่มีการเรียกเก็บภาษีศุลกากร โดยเขาบอกว่าจะมีภาษีขั้นพื้นฐาน สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้านำเข้าทุกประเทศยกเว้นแคนาดาและเม็กซิโก มีผลตั้งแต่ ห้า เมษายนเป็นต้นไป ตอนนี้ก็คือคนเนี่ยรีบกักตุนสินค้านะคะ เพราะว่ากลัวว่าสินค้าที่จะนำเข้ามาใหม่เนี่ยเขาจะต้องมีราคาที่สูงขึ้นแน่นอน แล้วก็มีภาษีเพิ่มเติมสำหรับบางประเทศด้วยนะ อย่างประเทศไทยเนี่ยของที่นำเข้าจากประเทศไทยเนี่ยภาษีรวมเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือของที่นำเข้าจากประเทศไทยเนี่ยก็จะแพงขึ้น และก็ประเทศอื่นๆก็จะมีสหภาพยุโรปภาษีรวม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จีน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เวียดนาม สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ไปดูกันได้นะคะ เอาขึ้นบนเวทีเลยนะ เอามาโชว์เลยแผ่นชาร์ตว่าประเทศไหนเก็บภาษีเขาเท่าไหร่นะ สินค้านำเข้าเขาเท่าไหร่ โดยเขาให้เหตุผลว่าเป็นการกระตุ้นการผลิตภายในประเทศ แล้วก็ลดการขาดดุลการค้า ปกป้องความมั่นคงทางเศรษฐกิจของสหรัฐจริงไหมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเรามาดูกัน หลังจากที่เขาประกาศเนี่ย ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยประสบกับความผันผวนอย่างรุนแรงเลย โดยที่มูลค่าตลาดหุ้น Wall Street เนี่ยลงกว่า สองจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ ก็คือเงินหายไปจากระบบเนี่ย สองจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์เลย หลายประเทศเนี่ยก็มีมาตรการโต้ตอบอย่างเช่น จีนก็กำหนดภาษี สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้านำเข้าจากสหรัฐ ขณะที่สหภาพยุโรปแล้วก็ประเทศอื่นๆก็กำลังพิจารณามาตรการโต้ตอบเช่นกัน นักวิเคราะห์หลายคนบอกว่าจะทำให้สินค้านำเข้าราคาสูงขึ้น ซึ่งทำให้ค่าใช้จ่ายของครัวเรือนเนี่ยเพิ่มขึ้น เพราะบางคนก็ต้องใช้สินค้าอุปโภคบริโภคด้วยใช่ไหม ของกินของใช้ในชีวิตประจำวันที่มันราคาเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งจะส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจของโลกเลย ยังไงก็ต้องติดตามเหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะคะ